วันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2568 เวลาขณะนี้ก็มา
ยังติดเต็มเลยเดี๋ยว10 ล้อ
16:30 น.ที่เห็นอยู่นี้ก็
นะคง
เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ พระครู
ใต้เต็มหมดเด้อ
อาทรกิติยารักษ์ อดีตเจ้าคณะอำเภอคง ได้มรณภาพวันนี้ก็ มีงานพระราชทานเพลิงศพแล้วที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น อุโบสถที่หลวงพ่อกำลังจะสร้างที่กำลังจะก่อสร้าง
น้องเด้อ แมวตะเตียงเกียรติอะ
อันนี้ก็กำลัง
ลุงเก็บเก้าอี้ด้วย
งานพระราชทานเพลิง ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปตอนนี้พระสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์
เดี๋ยว
แล้วก็
ตะเกียบมาปาก
พระสงฆ์วัดต่างๆก็ได้ มา
มองหายไปเลย
ในร่วมในงานพิธีนี้ด้วยญาติโยมก็มามาก
นั่งไปโยก
มากหลายตำบลหลายอำเภอด้วยกันโยมมาจากบ้านไหนจ้ามาจากบ้านไหน
เดี๋ยวครับ
มาจากบ้านไหน
กาแฟชากาแฟเก็บเด้อเด้อ
บ้านงิ้วเนาะคือตำบลอะไรเหรอ
เดี๋ยวเต้นตรงนี้มา
คูขาดเนาะ จ้าบ้านงิ้วตำบลคูขาด
เก้าอี้ไปตรงนู้น
นี่ก็มี
แต่เรา
ญาติโยมกำลังจะออกไป
ว่าโบสถ์
อะไรรถลาก็กำลังติด <laughs> นี่กำลังติดขาดเลยทีเดียวก็มี
ขออภัยด้วยโยมเด้อ เป็นคณะเจ้าหน้าที่โยมเจ้าหน้าที่ก็
เจริญพรเจผู้จ้าเจผู้ก็มาด้วย
ดูแลไป
ขอภาพด้วยจ้าขอภาพด้วยเด้อสาธุสาธุมากี่คน
ลูกหลานกันเงินโยม ช่วยกันเก็บ
มาหลายคน
จ้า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 
พวกน้ำได้โยมจะได้เอาไปขาย
เดี๋ยวไปเอาโมทใบโมทนาบัตร
จ้าจ้าไปหาหมออปกครองเด้อวยาเด้อจ้าจ้าได้จ้าเอาหมายเลขบัตรประชาชนกันดา
เก็บ
หมายเลขบัตรประชาชนคนที่จะเสียภาษีน่ะได้จ้าจ้า
โยมลงทานก็มีเด้อ
พอดีจะถ่ายภาพ
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยจัก
ไหนให้ 67
อ่ะ
อาหารตอนเที่ยง
ถึง 68
ก
จักอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยโยม
็ไปถามผอวยาปกครองเนี่ยเขารู้อยู่ดอกจ้า
ก็ได้กินแล้ว
ฉันก็ให้เขาโดนเหมือนกันเรื่องให้เนี่ย
ก็ได้กินแล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่
<laughs>
ห่วงไม่ได้ห่วงกระตังโยมได้ เพราะว่าโยมมาก็ได้
ไปสู่สวรรค์นิพพานเด้อพ่อเด้อ
บริจาคประทานโอ้นั่นอาจารย์สมยศ